ชีวประวัติ และปฏิปทาธรรม พระครูพิพิธสังการ บุญเพ็งอาภาธโร อดีตเจ้าคณะอำเภอปรางค์กู่ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปรางค์กู่ อดีตเจ้าวาดวัดปรางค์กู่ ชาติภูมิปฐมวัยแห่ง หน่อเนื้อพุทธางกูล พระครูพิพิธสังการ มีนามเดิมว่าบุญเพ็งนรดี ถือกำเนิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีชวด ตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 ณ บ้านเลขที่ 5/4 หมู่ที่ 1 ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของคุณพ่อบุญทองนรดี เสียชีวิตแล้ว และคุณแม่เอกนรดี เสียชีวิตแล้ว ท่านเป็นบุตรคนโตในพี่น้องทั้งหมด3คนดังนี้ คนที่ 1 พระครูพิพิธสาการ ผู้ถึงแก่มรณภาพ คนที่ 2 นางบัวเองอินตา ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านกู่หมู่ 14 ตำบลกู่ และคนที่ 3 นางปิรันธนานรดี เสียชีวิตแล้ว แม้ในวัยเยาว์จะสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านกู่ และต้องออกมาช่วยบิดามารดา ประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วยความกตัญญู แต่ดวงจิตของท่านนั้นฝักใฝ่ในร่มผ้ากาสาวพัสอย่างแรงกล้า ใต้ร่มผ้ากาสาวพัส เมื่ออายุครบเกณฑ์อุปสมบท ท่านได้เข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา เมื่อวันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2512 ณ พัทธสีมาวัดบ้านกู่ โดยมีพระครูกัลยาณธรรมประยุทธ์ หลวงปู่งามเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า อาภาทโร อันมีความหมายมงคลว่า ผู้ทรงไว้ซึ่งแสงสว่าง หลังอุปสมบท ท่านได้มุ่งมั่นศึกษาพระธรรมวินัย จนสำเร็จนักธรรมชั้นเอกในปีพุทธศักราช 2516 และด้วยวิริยะอุตสาหะ ที่ไม่หยุดนิ่ง หลวงพ่อท่านได้ศึกษาจนสำเร็จปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และปริญญารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สะท้อนถึงความเป็นปราชญ์ผู้ไม่หยุดนิ่งในการเรียนรู้ สัพพวิชาและพุทธศิลป์ หลวงพ่อไม่เพียงเชี่ยวชาญในพระธรรมคำสั่งสอน แต่ยังทรงภูมิปัญญาในศาสตร์โบราณ ทั้งการอ่านเขียน อักษรขอมและอักษรธรรม รวมถึงมีทักษะ เชิงช่างที่หาตัวจับได้ยากทั้งงานไม้งานปูน และการวางผังศาสนสถาน อีกทั้งยังเป็นพระนักเทศน์ผู้มีปฏิภาณโวหารเป็นเลิศ สามารถแสดงธรรมแบบปุจฉาวิสัชนาสอนธรรมะ กล่อมเกลาจิตใจสาธุชนได้อย่างลึกซึ้ง ภาระธุระ และการปกครอง ด้วยความสามารถ และวัตรปฏิบัติอันงดงาม ท่านได้รับมอบหมายภาระหน้าที่อันสำคัญตามลำดับดังนี้พ.ศ. 2519 เลขานุการเจ้าคณะอำเภอปรางค์กู่ พ.ศ. 2529 เจ้าอาวาสวัดปรางค์กู่ พ.ศ. 2534 พระอุปัชฌาย์ พ.ศ. 2542 เจ้าคณะอำเภอปรางค์กู่ พ.ศ. 2563 ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปรางค์กู่ ผลงานอันเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ตลอดอายุขัย หลวงพ่อได้สร้างคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ ทั้งการก่อตั้งโรงเรียนปรางค์กู่วิทยา เพื่อเป็นแสงสว่างทางปัญญาแก่ภิกษุสามเณร งานสาธารณูปการที่ท่านได้เนรมิตวัดปรางค์กู่ให้รุ่งเรืองด้วยงบประมาณที่เกิดจากแรงศรัทธา ทั้งอุโบสถ ศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์ไทย รวมถึงการบริจาคเงินสนับสนุนโรงเรียน สาธารณสุขในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จนได้รับพระราชทานผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เสาเสมาธรรมจักรประเภทการศึกษาสงเคราะห์ สาขาการศึกษาศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปี 2555 สมณศักดิ์แห่งเกียรติคุณ พ.ศ. 2532 พระครูสัจบัตรรองเจ้าคณะอำเภอชั้นโท ในราชนามพระครูพิพิธสังฆการ พ.ศ. 2547 พระครูสัจบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก พ.ศ. 2553 พระครูสัจบัตร เจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ การมรณภาพแสงธรรมที่สถิตในใจศิษย์ สังขารนั้นเป็นอนิจจัง พระครูพิพิธสาการ ได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 5 นาฬิกา ณ วัดปรางค์กู่ สิริรวมอายุได้ 74 ปี 1 เดือน 19 วัน พรรษาที่ 53 ทิ้งไว้เพียงคำ สอนสุดท้าย เป็นดังมรดกธรรมว่า ทุกอย่าง ที่หลวงพ่อได้สร้างไว้ให้หมดแล้ว ขอให้ลูกศิษย์และศิษยานุศิษย์ช่วยกันดูแลต่อไป น้อมนบกราบบาทพระองค์ ทอดนิ้ว ใจระริ้วอาวรณ์อ่อนละหย อะไรองค์หลวงพ่อผู้สิ้นทางโปรย น้ำตาโชยอากินปรางกูไทย นามบุญเพ็งเปล่งรัศมีที่ก่อเกิด นามล้ำเลิศอาภาทโรสว่างไสว ผู้ทรงไว้ซึ่งแสงธรรมส่องกลางใจ ศิษย์น้อยใหญ่ได้อาศัย ใต้ร่มใบบุญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปรางค์กู่ เป็นแบบอย่างผู้พรั่งพร้อมการเกื้อหนุน ทั้งปกครองคณะสงฆ์ด้วยเมตตาคุณ อดีตเจ้าคณะอำเภอผู้อุดมธรรม ยามดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา เปี่ยมปัญญาวาจาที่ชี้เลิศล้ำ ยึดหลักพระธรรมวินัยไว้น้ำธรรม เมตตาค้ำจนศิษย์ไม่บิดเบือน วันนี้ร่มโพธิ์ทองของปรางค์กู่ ผู้ยอดสู้กิจสงฆ์มิมีเหมือน ได้ลาลับล่วงสังขาร การคล้อยเคลื่อน ธรรมยังเตือนตราตรึงอยู่ทุกใจ พระราชทานกีบเชิงชายเป็นเกียรติยศ วิจิตรพจน์สดุดีที่ยิ่งใหญ่ ศิษย์น้อมส่งสู่สารนิพพานชัย สถิตในดวงแด ชั่วนิรันดร์
โอกาสนี้เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรม และน้อมรำลึกถึงพระคุณในพระครูพิพิธสังฆการ ขอกราบนิมนต์องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้เมตตานำคณะสงฆ์ทุกรูปและท่านประธานในพิธี ตลอดจนผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ได้นั่งสำรวมกายเพื่อเป็นการเจริญสมาธิเจริญจิตตภาวนา รำลึกถึงพระคุณ ผู้ถึงแก่มรณภาพเป็นเวลาอันสมควรต่อไป ขอกราบนิมนต์และเรียนเชิญทุกท่านครับ สมณะผู้นำสำรวมจิต บรรพชิตผู้วางบาปน่ากราบไหว้ ภิกษุผู้หยัดยืนยื่นสายใย พระสงฆ์ไทยผู้เป็นทาสศาสดา คลี่จีวรห่มให้โลกคลายรุ่มร้อน เพชรคำสอนพรคำสั่งกังวานค่า บุญชีวันขวัญชีวิตมิตรชีวา วัดก้าวหน้าสังคมงามด้วยความดี 6 เมษาปี 65 เหมือนฟ้าฟาด มัจจุราชพรากดวงใจไปขยี้ เหงาชีวันหวั่นชีวาล้าชีวี ดาวริบหรี่เดือนลับลาโค้งฟ้าไกล โพใบใหญ่ใส่ใบหนามาหักโค่น เหมือนใจโดนคมมีดกรีดเลือดไหล ดินมาแย่งฟ้ามายื้อมือท่านไป ศิษย์ร่ำไห้โยมร่ำหาเจ็บจาบัน เห็นภาพท่านบานใหญ่ ใจเจ็บปวด แว่วพระสวดกุศลาพาไหวหวั่น กรีดพวงใหญ่พวงน้อยห้อยเรียงกัน ดอกไม้จันทร์บานชูช่อคลอน้ำตา พระครูพิพิธสังฆการท่านลาลับ ดุจเดือนดับดาวตกอกผวา น้อมใจส่งจงสู่สวงดวงดารา ลูกศรัทธารักหลวงพ่อขอเทิดทูน พระอาจารย์สุเทพสุเทโว วัดพระศรีอานจังหวัดราชบุรีประพันธ์ถวาย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมบันไดที่เราท่านทั้งหลายปวงศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั้งหลาย ที่อาจจะเคย พลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระครูพิพิธสังฆการ ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมด้วยเทอญ